เลิกคิดนานกับการพูดภาษาอังกฤษ อี พี ที่ สาม ครับ
ประโยคเอาไว้สั่งของกินครับ เวลาจะไปเที่ยวหรือไปต่างประเทศ เราอยากจะกินอะไรให้ขึ้นต้นว่า can I have แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราอยากจะกินครับ ยกตัวอย่างเช่น
ช็อกโกแลต
Chocolate
ช็อกโกแลต
Chocolate
ร้อน
Hot.
ฉันขอช็อกโกแลตร้อนหน่อยได้ไหม
Can I have hot chocolate?
ถูกต้อง น้ำแข็ง
Ice
ice
Ice.
ฉันขอช็อกโกแลตใส่น้ำแข็งหน่อยได้ไหม
Can I have ice chocolate?
ถูกต้อง น้ำ
Water
water
Water.
สักหน่อย
Some.
ฉันขอน้ำสักหน่อยได้ไหม
Can I have some water?
โอเค อเมริกาโน่
Americano.
ใส่น้ำแข็ง
Ice.
ฉันขออเมริกาโน่ใส่น้ำแข็งหน่อยได้ไหม
Can I have ice Americano?
ถูกต้อง เห็นไหมครับนักเรียน จริงๆแล้วการจะพูดก็แค่การเอาคำมาเรียงเรียงเรียงกัน ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าจะเรียงคำเป็นประโยคได้ไม่ถูกต้อง แนะนำให้นักเรียนฝึกกับหนังสือเล่มนี้ครับ ฝึกแต่งประโยคเบื้องต้นในหนังสือเล่มนี้มีหมดเลยนะครับ ทุกโครงสร้างประโยคที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ สั่งอาหารยังไง ตั้งคำถามยังไง บอกเล่ายังไง มีหมดเลยครับในหนังสือเล่มนี้ ใครไม่มีคำศัพท์นะครับ ไม่ต้องกังวลในหนังสือจะมีคำศัพท์ให้เรียบร้อยพันกว่าประโยคจุใจมากในหนังสือเล่มนี้ เป็นประโยคที่น้องหยิบไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย มีแบบฝึกหัดให้น้องทำ ทำแบบฝึกหัดแล้วอาจารย์มีเฉลยท้ายบทให้ หรือใครที่สนใจนะครับ กดสั่งซื้อที่ลิงก์ Shopee ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมอยากเรียนอีกกดไลค์ กด Subscribe ช่องนี้เอาไว้นะครับ